สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปอจะนำรถคันนี้ค่ะตัว NMR 130 แรงม้านะคะ ซึ่งต่อตัวถังเป็นตู้อลูมิเนียมเป็นแบบเปิดแบบปีกนกนะคะ โดยใช้โช้คอัพนะคะ เอาไปส่งลูกค้าที่อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทค่ะ เดี๋ยวเราไปที่บ้านลูกค้ากันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังออกจากโชว์รูมแล้วนะคะ ก็เลิกดีประมาณ 8:49 นาทีเอาเลข 9 ให้ลูกค้านิดนึงนะคะ ออกจากโชว์รูมค่ะ เดี๋ยวเราก็แวะเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ รถคันนี้ก็จะใช้เป็น B7 นะคะ เป็นดีเซลนะคะ รถมัน เดี๋ยวก่อนนะ ค่ะ นี่ก็อีกประมาณ 2.7 กิโล อีกประมาณ 4 นาทีนะคะ ก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ โอ้ยรถมันลื่นจริงๆเลย ของเขาใหม่จริงๆเลยเนี่ย ขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณอ้อมสวัสดีค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อกลับก่อนนะคะ จ้ะ กลับก่อนนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ